ค่ะสำหรับข้อสอบของพรุ่งนี้นะคะ วิชาเศรษฐศาสตร์วิศวกรรมวันนี้อาจารย์มาดึกหน่อยนะคะ ก็ เดี๋ยวจะเอาแบบฝึกหัดเนาะเป็นแนวข้อสอบมาให้พวกเรา ลองทำดูนะคะ ลองไล่ตามอาจารย์เนาะ อาจารย์ไปข้อแรกเลยละกันเนาะ ข้อแรกนะคะ โจทย์บอกว่าบริษัทรถเช่าทำการติดตั้งแอร์คอมเพรสเซอร์เมื่อ 7 ปีที่แล้วนะคะ โดยบริษัทมีรายได้จากการเช่าคอมเพรสเซอร์เนี่ยปีละ 750 ล้านบาท โดยที่ในปีแรกนะคะที่มีการซื้อเนาะจะมีการจ่ายค่าบำรุงรักษาเนี่ยเป็นจำนวนเงิน 100 ล้านบาท และค่าบำรุงรักษาเนี่ยได้เพิ่มขึ้นทุกๆปีนะคะปีละ 25 ล้านบาท ซึ่งในขณะนี้เนี่ยบริษัทได้วางแผนที่จะขายคอมเพรสเซอร์ชุดนี้ที่ปลายปีหน้าในราคา 150 ล้านบาทนะคะ ให้นักศึกษาเขียน cash flow ในมุมมองของบริษัท ดังนั้นคำว่าเขียน cash flow ก็คือเขียนแผนภาพตรงนี้ ให้เขียนแผนภาพตรงนี้นะคะ เขียนแผนภาพตรงนี้นะคะ อันนี้คือ cash flow ของเราเขียนแค่นี้ยังไม่ต้องคำนวณอะไรอ่ะเรามาไล่ดู ไปทีละส่วนเนาะ โจทย์บอกว่า บริษัทรถเช่าเนี่ยทำการติดตั้งแอร์คอมเพรสเซอร์เมื่อ 7 ปีที่แล้ว เรานับไปค่ะเมื่อ 7 ปีที่แล้วเนาะ 7 ปีที่แล้วก็คือนับจากปีนี้ด้วยเนาะ ปีที่ 1 ปีที่ 2 ปีที่ 3 ปีที่ 4 ปีที่ 5 ปีที่ 6 ปีที่ 7 นะคะ นี่คือ 7 ปีที่แล้วนะคะดังนั้น ถ้าปีที่ 1 ไม่ได้นับปีที่ 1 เนาะ เราต้องนับปีปัจจุบันแล้วก็ย้อนแล้วก็ย้อนไปเนาะ ปีปัจจุบันเนาะ แล้วก็ย้อนไปอีก เป็นปีที่ 2 ปีที่ 3 ปีที่ 4 ปีที่ 5 ปีที่ 6 แล้วก็ปีที่ 7 อย่างนี้เนาะอ่ะ ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่า บริษัทมีรายได้จากการเช่าคอมเพรสเซอร์เนี่ยปีละ 750 ล้านบาท เห็นไหมคะ มีรายได้เนี่ยแสดงว่าได้รับเงิน บริษัทได้รับเงิน ตั้งแต่ปีแรกที่ทำการซื้อนะคะ ซึ่งปีแรกที่ทำการซื้อก็คือ มันจะตกในปีที่-6นะคะ ก็คือนับมา 7 ปีที่แล้วนะคะ ก็คือ 750 ล้านจะได้ทุกปี จนมาถึงปีปัจจุบันก็คือปีที่ 0 สิ้นปีปัจจุบันหรือสิ้นปีที่ 0 ตรงเนี้ย ปีปัจจุบันตรงเนี้ยก็ยังได้รับเงิน 750 ล้านบาท อ่ะ ดังนั้นตัวเนี้ยได้รับเท่าๆกัน มันก็จะกลายเป็น A เนาะ จากนั้นก็บอกว่ามีการจ่ายค่าบำรุงรักษาเป็นจำนวนเงิน 100 ล้านบาท อ่ะ แสดงว่ามีการจ่ายค่าบำรุงรักษาเป็นจำนวนเงิน100ล้านบาทนะคะดูนะ100ล้านบาทจะเกิดขึ้นในปีนี้ จะเกิดขึ้นในปีนี้นะคะและมีค่าบำรุงรักษาได้เพิ่มขึ้นทุกๆปีปีละ25ล้านบาทแสดงว่าเพิ่มขึ้นทุกๆปีจาก100เป็น125เป็น150 175 200 225 250นะคะจนถึงปีปัจจุบัน ซึ่งในขณะนี้เนี่ยบริษัทได้วางแผนที่จะขายคอมเพรสเซอร์ชุดนี้ที่ปลายปีหน้าปลายปีหน้าก็คือปีที่1ปีหน้าคือปีที่1นะคะ จะทำการขายคอมเพรสเซอร์ในปีหน้าในราคา150ล้านบาท ดังนั้น cash flow ตัวนี้เราก็จะเขียนอยู่ประมาณนี้เราจะเขียนอยู่ประมาณนี้นะคะ โอเคเนาะ ข้อนี้น่าจะพอได้กันนะคะไปข้อถัดไป ข้อที่2ข้อที่2โจทย์บอกว่ามูลค่าของเงินที่ 100,000 บาทเกิดในปีที่9นับจากปัจจุบัน นับจากปัจจุบันก็คือปีที่0เราให้เรามองปีที่0เป็นปีปัจจุบัน นะคะดังนั้นเกิดในปีที่9ก็นับไป1 2 3 4 5 6 7 8 9แสดงว่านะคะเกิดในปีที่9นับจากปัจจุบันแสดงว่านี้มันคือเงินในอนาคตในปีที่9เป็นจำนวนเงิน 100,000 บาท ให้หา PW ให้หา PW เมื่อ I เท่ากับ 15% แสดงว่าตัวนี้นะคะเราต้องเขียน factor มาละ โจทย์ถาม PW หรือ P นะคะโจทย์ถาม PW หรือ P ดังนั้น นะคะดังนั้นสิ่งที่โจทย์ให้มาโจทย์ให้เป็น F9 มา ดังนั้นเราก็จะใช้ factor ของ P given F นะคะ P given F I เปอร์เซ็นต์ N ต้องมีบรรทัดนี้บอกก่อนทุกครั้งนะคะต้องมีบรรทัดแบบนี้บอกก่อนทุกครั้ง เนาะจากนั้นบรรทัดถัดไป F เกิดขึ้นในปีที่ 9 เป็นจำนวนเงิน 100,000 บาท เราก็ใส่ 100,000 แล้วคูณกับตัว factor P given F นะคะ 15% N เป็น 9 N เป็น 9 เนาะเราก็นับมานะคะ N เป็น 9 แค่นี้แล้วก็ไปเปิดตารางดอกเบี้ยอาจารย์ไม่มาเปิดให้แล้วนะคะให้เราไปเปิดกันเองเนาะเราได้ค่ามาประมาณนี้ดังนั้นมูลค่าเงินในปัจจุบันก็คือ 28,400 บาทเนาะโจทย์ในลักษณะประมาณนี้ นะคะ ถัดไปตัวอย่างที่3ตัวอย่างที่3โจทย์บอกว่าวิศวกรเนี่ยได้ทำการทบทวนบันทึกค่าใช้จ่ายของสำนักงานจากรูป แสดงว่าข้อนี้โจทย์ให้รูปมาให้ ถ้าวิศวกรต้องการทราบมูลค่าเทียบเท่าปีที่10เฉพาะปีที่ใช้จ่ายมากที่สุด3ปีก็คือ3ปีนี้3ปีแรกที่อัตราดอกเบี้ยเท่ากับ 5% I เท่ากับ 5% มูลค่าเทียบเท่านี้จะเป็นเท่าไหร่ มูลค่าเทียบเท่านี้จะเป็นเท่าไหร่ดังนั้นโจทย์ถามว่าต้องการทราบมูลค่าเทียบเท่าในปีที่10แสดงว่าโจทย์ถาม F10 โจทย์ถามเงินในอนาคตในปีที่10เป็น F10 นะคะ เนาะแล้วทีนี้ เรารู้อะไรบ้าง เรารู้อะไรบ้างทีนี้สิ่งที่เรารู้ตรงนี้เนาะเรามาไล่ดูตรงนี้นะคะ ค่ะเรามาไล่ดูตรงนี้ก่อน P0 P2 P5 ในลักษณะแบบนี้เนาะแสดงว่าตัวนี้มันก็จะเป็น F given P เราต้องมาเทียบในปีที่ 10 นะคะเทียบ F ในปีที่ 10บรรทัดนี้อาจารย์เขียนผิดเนาะ ไม่ได้เขียนแบบนี้เนาะ ให้เราเขียนตามบรรทัดนี้ก่อนนะคะดังนั้นไล่ไปทีละก้อนก้อนที่ 1 ก้อนที่ 2 ก้อนที่ 3 ไล่เทียบไปทีละก้อนนะคะเทียบก้อนแรกก่อนอาจารย์ที่เทียบก้อนแรก เทียบก้อนแรกก็คือก้อนนี้P0 เทียบในปีที่ 10 นะคะเทียบไปในปีที่ 10 ดังนั้นเราก็จะได้ว่า P0 นะคะ F given P เป็น F given P นะคะ N ตรงนี้N ตรงเนี้ย N ก็คือ 10 นี่คือ P0 เนาะก็คือเป็นค่าเงินในปัจจุบันในปีที่ 0 ใส่แบบนี้นะคะ F given P 5% N เป็น 10 เนาะลบด้วยก้อนนี้ ก้อนนี้เนี่ยก้อนนี้ก็คือ P2 P2 เพราะว่าเทียบเป็นปัจจุบันที่ปีที่ 2 เพราะอันเนี้ยเป็นปีอนาคตละ ให้มองตรงเนี้ยไหลตรงเนี้ยให้ไปเป็นเงินในอนาคต นะคะเราก็จะเทียบตรงนี้เป็น P ละกัน นะคะเทียบเป็น P เนาะ ดังนั้นตัวนี้เราก็จะกลายเป็น F given P I เปอร์เซ็นต์ N นะคะ F given P เหมือนเดิมนะคะ I 15% เหมือนเดิมแต่ N ตรงนี้ก็จะเป็น 8 ก็ไหลไปค่ะเราทราบในปีที่ 2 แต่เราอยากทบไปเป็นปีที่ 10 นะคะหาเป็นเงินเทียบเท่าในปีที่ 10 ดังนั้นเราก็ไล่ไปเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 อ่ะ N เป็น 8 เช่นกันตรงนี้นะคะ P5 P5 1 2 3 4 5 N เป็น 5 นะคะเราก็ไปเปิดในตารางดอกเบี้ยเราก็จะได้ค่านี้ออกมาเนาะ ดังนั้นก็จะได้เป็นค่านี้ออกมานะคะอันนี้คือโจทย์เบื้องต้นก่อนนะคะ